มาถึงแล้วในที่แห่งนี้ร้านเพชรที่ไม่มีเพชรไม่มีเลย
โชว์เลย
สิ่งที่คนสนใจมากที่สุดจากที่เราคุยกันครั้งนั้นคืออะไร
เขาไม่เคยรู้ว่ามันมีสิ่งนี้มาก่อนเพชรสายมูมีด้วยหรอมันเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ยิน
เราไปที่แรกเลยในไทยนะอย่างที่คุยกัน
โอ้อาจจะเป็นที่เดียวในโลกก็ได้นะ
งมงายหรือเปล่าใช่เหรอ
คนเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แปลกละ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกคนเชื่อคนถามเยอะมากพี่วู้ดดี้ได้เพชรไปหรือยังคะ
<laughs> เอาล่ะครับ
ใช่
ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเพชรที่เหมาะกับผมเป็นเพชรตอนที่ใส่วงนี้เข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีวงอื่น
อันนี้คือคำที่บอกบอกว่าเพชรเลือกเจ้าของเอง
ครั้งแรกที่เราได้คุยกันใน Woody เอฟ เอ็ม มีคนให้ความสนใจเยอะมากนะครับกับเพชรสายมูแล้ววันนี้ Woody ก็เดินทางมาถึงที่ตามที่สัญญากันไว้เพื่อมาเห็นกับตามาถึงแล้วในที่แห่งนี้ร้านเพชรที่ไม่มีเพชร
ไม่มีเพชรโชว์เลย
ไม่มีเลย สักชิ้นเดียวมันเป็นห้องโถงๆเหมือนโรงแรมหรูๆโรงแรมหนึ่งใจกลางเมืองนี่เลยที่เกสรนะครับตั้งแต่ออก
ค่ะ
Woody เอฟ เอ็ม คราวนั้นเป็นยังไงบ้างขอฟัง feedback หน่อยสิครับ
นิ้วล็อก
คือ
นิ้วล็อกตอบไลน์จนนิ้วล็อกเลยดูดิ
โอ้โห
คือเรียกว่าไม่ว่าจะตอบเท่าไหร่ข้อความค้างเท่าเดิมอยู่เป็นอาทิตย์
โอ้โห
คิวเต็มไปอีกสองเดือนครึ่งแบบที่เราเราขยายเพิ่มในแต่ละวันเข้าไปด้วยค่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยครับเพราะว่าคนให้ความสนใจกันเยอะมากหลังจากที่เราคุยกันวันนั้นคนก็ไลน์หาวู้ดดี้ส่วนตัว
ขอบคุณมากๆเลย ว้าว
message หาวู้ดดี้ส่วนตัวเยอะมาก
อ๋อนี่เซอร์ไพรส์มากไม่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาถามไงบอกว่าแล้วมันมันเป็นยังไงเหรอ
จริงหรือเปล่า <laughs> นี่อันนี้คนถามเยอะมาก
แล้วแล้วมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูกับตา
อืมอืม
เออ แต่ว่า detail ก็เหมือนที่สัมภาษณ์นั่นแหละแล้วเขาบอกว่านัดให้หน่อยได้ยังไงผมเอาตรงๆเลยนะมันเยอะมากผมก็บอกว่าตามระบบเลยเขาให้ช่องทางยังไงคุณก็ติดต่อช่องทางอย่างนั้นต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็จะมีคนบอกว่าแบบมีคิวด่วนคิวแทรกไหมคะคือถ้ามีคิวหลุดมาคือเหมือนแบบจะถูกตะครุบทันทีอะค่ะ
ครับสิ่งที่คนสนใจมากที่สุดจากที่เราคุยกันครั้งนั้นคืออะไร
เขาไม่เคยรู้ว่ามันมีสิ่งนี้มาก่อน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเอาการใส่เพชรมันแบบสามารถช่วยอะไรแบบนี้ได้เพชรสายมูมีด้วยหรอ
อืม
มันเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ยินซึ่งตอนนี้ตัวสาเองจะชอบเปรียบเทียบว่าเหมือนยี่สิบปีก่อนอ่ะคุณเดินเข้าไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เขาจะแบบเป็นไรคือบ้าเบอร์อะไรราคาเป็นแสนเป็นเป็นเป็นหมื่นฮะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เนี่ยวันนี้ของเพชร Guardian Diamond เพชรสายมูเนี่ย
ครับ
คือ stage เดียวกับเมื่อยี่สิบปีก่อนตอนที่ที่คนเริ่มเปลี่ยนเบอร์โทรในวันนั้นมันคือจุดเริ่มต้นถ้ามีใครก็ได้ไปเนี่ยดีใจเถอะเรา
อืม ครับ เออ
เป็นรุ่นแรกๆเลย
นะครับเรื่องไหนเกี่ยวกับเพชรที่ คุณสารู้และคนอื่นไม่รู้อันนี้เราจะมาทวนหาอีกครั้งหนึ่ง
อืมถ้าในแต่นั้นนักนักวิเคราะห์อัญมณีเนี่ยแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่นักวิเคราะห์อัญมณีรู้แล้วคนทั่วไปไม่รู้เยอะ
อืม
แต่ถ้าเอาในเรื่องเพชรสายมูจริงๆแต่ว่าสิ่งที่สารู้แล้วคนอื่นไม่รู้คือจะรู้ได้ไงว่าเพชรเม็ดไหนเหมาะกับใคร
อันนี้สำคัญมากเลย แล้วคนที่เขาได้ไปแล้วเนี่ยเขา feedback มาว่ายังไงบ้างหลังจากที่เขา
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
หลังจากที่เขาเอาเพชรที่คุณ match ให้เนี่ยไปใช้กับชีวิตประจำวันเขาเขาเขาว่ายังไงบ้างครับ
มีคนที่ happy มากแล้วก็ไปเรียกว่าโพสต์ทุกที่เลยค่ะคือเหมือนพอมีคนถามเขาก็ไปตามตอบให้หน้ากระทู้เลยแบบเขาเอาไปแล้วค่ะมันดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่อันที่คิดว่า
ครับ อืม ครับ
peak มากคือเพิ่งมาเมื่อวันก่อนวูดดี้
คือเกิดอะไรขึ้น
ตัวเขาซื้อไป
ครับ
แล้วก็ซื้อไปฝากพี่สาวด้วยเขาก็ยื่นให้พี่สาวเสร็จตอนนี้เราจะมีเป็นบทคำอธิษฐานในการกำจัดพลังงานลบคู่กับตัวเพชรไปสมมติถ้าอ่ะซื้อไปเสร็จปุ๊บเราจะมีเป็นคำอธิษฐานให้ใช่ไหมคะพี่สาวก็รับไป
ครับ
ท่องคำอธิษฐานนั้นตกกลางคืนเขาก็บอกว่าขอให้เพชรเนี่ยช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัวเขาทีได้ไหม คืนนั้นเขากลับไปนอนหลับเขาฝันเห็นว่ามีตัวเขาเองอีกคนนึงกระเด็นออกมา
อืม
ใช่ แล้วเหมือนแบบทุรนทุรายแล้วกระเด็นหลุดออกมา
ครับ
แล้วเขาเอามือไปแตะแล้วก็หายไป แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งที่เขารู้สึกคือเขาเฟรชเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เราไม่เคยเจอเหมือนกันนะแล้วเราก็ว้าวมากแบบว้าว
อืม แต่คราวนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยมันมีเรื่องของหมู่ และมีเรื่องของวิทยาศาสตร์ คุณสาเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยสิว่าเราจะมอง เพชรของเราจากมุมไหนยังไง
เวลาพูดถึงคำว่ามูอ่ะมันครอบคลุมหลายอย่างเนาะ
ครับ
ซึ่งถ้าถ้ามองในแง่นี้มันก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ถูกไหมคะเราก็เลยควบรวมเป็นคำว่ามูทั้งหมดดังนั้นอันนี้มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรียกว่าเราเอาพลังงานของธรรมชาติมาใช้
อืม
จริงๆเนี่ยมนุษย์เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าเรามาสร้างกฎระเบียบอีกชุดหนึ่งจริงๆสมมุติถ้าเรากลับไปใช้ชีวิตในวิถีธรรมชาติเลยเช่นอ่ะพระอาทิตย์ขึ้นเราก็ตื่นใช่ไหมเสร็จแล้วก็ทำงานถึงเวลาพระอาทิตย์ตกเรานอนถ้าเราใช้ชีวิตได้วิถีนั้นนะทุกคนจะรู้เลยเป็นชีวิตที่สงบสุขเรียบง่ายแต่มีความสุข
อืม ครับ ครับ
แต่มนุษย์เรามาสร้างกฎระเบียบอีกชุดหนึ่ง
อืม
อ่าพอเราใช้กฎระเบียบตามนั้นตรงนั้นไปบางอย่างมันฝืนธรรมชาติ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยบางคนบอกว่าโอ๊ยเชื่อกันว่าคนประสบความสำเร็จต้องทำงานหนักต้องนอนน้อยนอนสี่ชั่วโมงคือเยอะเกินไปแล้วต้องเอาเวลาไปทำงานให้ได้เยอะที่สุด
ครับ
มันฝืนธรรมชาติไง
อืม
มันก็เกิดเป็นความตึงเครียดความกดดันในแบบที่มันไม่ควรจะเป็น
อืม
อันเนี้ยมันก็เป็นการที่เรายืมพลังงานของธรรมชาติมาแล้วก็ใช้ในช่วยการล้าง energy ตรงนี้ออกเพื่อกลับไปสู่ความสมดุลที่เป็นจุดที่ดีที่สุด
อืมเป็นเรื่องการ healing โดยการพลังงานธรรมชาติเนี่ยก็ให้ได้รับความสนใจทั่วโลกมากขึ้นมากขึ้นแล้วคนก็ได้ผลลัพธ์มากขึ้นจริงๆนะครับเพียง่แต่ว่าพลังธรรมชาติจากเพชรเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับหลายคนอย่าง
ใช ค่ะ
Woody เองเนี่ยก็เราก็เห็นว่าแร่ธาตุหลายรูปแบบ
ค่ะ
นะครับที่มันสามารถฮีลได้
แล้วก็มีการใช้พลอยใช้หินกันอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งอันนั้นเป็น common ที่แบบเรียกว่าใช้กันจนจนเข้าใจกันแล้วว่ามันคืออะไร
อืม
แต่ว่าในพอมันกลายเป็นเพชรซึ่งจริงๆก็เป็นอัญมณีเหมือนกันมันกลายเป็นเรื่องใหม่ทั้งๆที่จริงๆมันคือเรื่องเดียวกัน
ครับ ทำไมเรื่องเพชรมันไม่ได้ดังก่อนหน้านี้ทำไมมันเป็นอัญมณีตัวอื่น
เพราะว่าพลอยเนี่ยที่ยังไม่ได้เจียระไนมันหาง่ายแต่เพชรเนี่ยจริงๆเป็นเป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากดังนั้นการที่จะมีเพชรแบบในอุตสาหกรรมเรียกว่า
อืม อืม
สมมุติถ้าเกิดคนที่ขุดก็ขุดอย่างเดียว
ครับ
คนที่เจียก็เจียอย่างเดียว
เออ
มันจะไม่ค่อยหลุดออกมาจากต้นน้ำถึงปลายน้ำค่ะมันก็เลยไม่ค่อยมาให้เห็นคือเอาเป็นว่าเป็นนักวิเคราะห์มายี่สิบปีเพิ่งเคยเจออะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะเจอ
ครับเอาละขั้นตอนที่มาที่นี่เนี่ยเราต้องการจะซื้อเพชรเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
BWitching Diamond เนี่ยขั้นตอนเป็นยังไงครับ
ปกติจะนัดไลน์ก่อนก็เหมือนที่คุณวูดดี้บอกเพื่อนเลยอ้าไปตาม
อ่า ครับ
step เนาะเข้ามาในไลน์แล้วก็มานัดวันกันนัดคิวกัน
ครับ ครับ
ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเราจะมีการส่งข้อความไปเตือนอ่ะพรุ่งนี้ถึงคิวแล้วนะคะก็จะเลือกได้ระหว่างหนึ่งนัดเข้ามาคุยที่ออฟฟิศเลยก็ได้
อืม ครับ
กับสองถ้าไม่สะดวกอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดสามารถโทรคุยได้ซึ่งตั้งแต่ออกคุณวูดดี้ไปเนี่ยมีสาวไทยในต่างแดนมาเยอะมาก
เหรอครับ
เยอะมากจริงๆค่ะ
เหรอครับและและคอกันยังไงครับ
ไลน์ call
ไลน์คอ
ใช่ค่ะก็ไลน์
นะครับ
call บางคนบอกอยู่ในประเทศที่แบบใช้ไม่ได้ค่ะขอเบอร์นะคะเดี๋ยวโทรกลับคือคือผู้หญิงไทยในต่างแดนเนี่ยอันนี้ต้องต้องนับถือเขาจริงๆเขามีวิธีการ work out ของเขาได้เองอะ <laughs> ใช่ นับถือใจเขาเลยในแต่ละอย่าง
<laughs> ผู้หญิงไทยในต่างแดนที่เก่งที่สุด
ใช่
ใครเป็นหญิงไทยในต่างแดนแล้วก็ติดตามคอนเทนต์ของเราเดี๋ยวคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะเราจะได้รู้ว่าใครบ้างที่ได้รับความสนใจจากเรื่องนี้ไปนะครับก็ติดต่อมาคอมาแล้วคุยกันแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกกันว่าเป็นเพชรเม็ดไหน
อืม
ค่ะซึ่งก่อนนี้ก่อนหน้าที่เราจะมีออฟฟิศเนี่ยเราเราใช้วิธีการคุยโทรศัพท์มาอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นก็เป็นวิธีเดิมที่เราใช้
และเลือกกันยังไงมันมี list มันมีโพยหรือมันมันมันยังไงคุณสา
เราคุยกันก่อนว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไรแต่เนี้ยบอกกันเลยนะไม่ได้เป็นจิตแพทย์
ครับ
คือคนจะเข้ามาแล้ว expect ว่าจะแบบเล่าปัญหาชีวิตแต่นี่ไม่ได้เป็นจิตแพทย์ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็น life coach นะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเราเราต้องถามปัญหาก่อนว่าคืออะไรเพื่อที่จะได้บอกเขาว่าสิ่งที่เขาต้องการมันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่
อืม
ซึ่งก็ยังพูดเหมือนเดิมถ้าใครเข้ามาเมื่อวานก็มีเคสค่ะเรื่องความรักอ๋ออันนี้ไม่การันตีผลนะคะ
อืม อืม
แต่สิ่งที่คุณจะได้รับคือไม่ว่าคุณจะอยู่ stage ไหนคุณจะโสดสนิทมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วแต่ไม่ happy หรืออะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะอยู่ stage ไหนคุณจะอยู่ใน stage นั้นอย่างมีความสุขขึ้น
อืม
หรือบางทีถ้าบางคนคิดว่าจะต้องมีอีกคนหนึ่งเพื่อเข้ามาเติมเต็มให้ตัวเองมีความสุขไม่แน่พอตัวเองมันเต็มแล้วอ่ะคุณอาจจะอยู่แล้วไม่ได้ต้องการใครอีกคนหนึ่งแล้วก็ได้
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ way ของแต่ละคนที่จะเป็นไป
ล่าสุดหลังจากที่ออก Woody FM มาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาติดต่อมาเนี่ยเขาสนใจขอเรื่องอะไร
โอ้จริงๆในชีวิตมนุษย์อะค่ะมีอยู่ไม่กี่เรื่อง
อืม
การงานการเงินสุขภาพความสัมพันธ์
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้
มันก็จะวันประมาณนี้
ใช่
มีอะไรที่มัน แปลกออกไปจาก category เหล่านี้ไหมครับมีไหมเท่าที่ฟัง
เรื่องจิตวิญญาณ บางคนต้องการหา inner peace ต้องการหาความสงบ
อืม
คือมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ตามหาเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วเราคุยกัน Woody FM ใช่ไหมคะคือตอนที่บอกไปว่าเรารู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่รอเราอยู่อะแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรเชื่อไหมว่ามีคนเข้ามาด้วยประโยคนั้นหลายคนพี่หนูรู้สึกเหมือนพี่เลยค่ะ
อืม อืม
หนูรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างรอหนูอยู่แล้วมันไม่รู้ว่าคืออะไรหนูตามหาสิ่งนั้นอยู่
วันหนึ่งเนี่ยรับลูกค้าเนี่ยเราเรามีจำนวนจำกัดนะว่าเราได้กี่คนยังไง
โอ้เมื่อก่อนนี้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แต่หลังจากนั้นก็คือเราเพิ่มเป็นสิบแต่คิดว่าน่าจะได้ไม่ไม่น่าได้เกินกว่านี้ละ
ครับ นะครับเขาก็ต้องมีเวลากับแต่ละคน
ใช่ค่ะ
ด้วยเหมือนกันกระบวนการของเราก็ไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนร้านเพชรทั่วไป
เราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นการขายด้วยเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่
ถูกไหมครับ เออ
match เพชรให้กับคน เพื่อช่วยให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาที่เขาเจอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นให้เขามีความสุขขึ้นมัน
ครับ เราเป็นที่แรกเลยในไทยเนอะอย่างที่คุยกัน
โอ้อาจจะเป็นที่เดียวในโลกก็ได้นะ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชาวต่างชาติชาวต่างมีชาวต่างชาติสนใจไหมบ้าง
มีเป็นคนไทยที่ไปโตที่มาเลเซียพูดภาษาไทยได้
ครับ
เข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขากลับไปคุยกับญาติเขาซึ่งอยู่หาดใหญ่เขาบอกเนี่ย
เออ ครับ
Guardian Diamond ดังมากเหรออ๋อเหรอเราไม่รู้เรื่องเลยอะ
เออ
ดังยังไงเหรอ
เออบางทีคนเขาดูคอนเทนต์ของเราแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะงมงายหรือเปล่าใช่เหรอ
แหมแต่มันก็
บ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างที่คุยกันคราวที่แล้วไงคนเชื่อ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แปลกละ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกคนเชื่อ
ครับ
ดังนั้นเราแคร์คนที่เขาเชื่อมั่นในตัวเรา
อืมตอนนี้อยากจะรู้ว่าเพชรที่พลังงานดีที่สุดคือตัวไหน
มากกว่า เพชรที่พลังงานดีที่สุดในแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าบอกว่าเดินเข้ามาเอ้ยฉันแบบมีตังค์อะซื้อได้หมดแต่ว่าวันนั้นอะ energy ของคุณมันยังไม่ถึงอะ
อือฮึ
ก็ไม่แน่ว่าวันนั้น ห้าหมื่น อาจจะดีกว่า สามแสน ก็ได้ถึงแม้ว่าจะมีร้อยล้านอาจจะเอาไปได้แค่นี้ก็ได้
อืม ครับ
อ่าดังนั้นไม่ได้อยู่ที่เรื่องเงินหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ความใหญ่ที่สุดเราจะต้องดีที่สุดแต่ว่าถ้าวันนั้น
อืม ครับ
energy เขา match กับตรงนั้นนั่นคือจุดที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละคน
ครับ แล้วเพชรที่เหมาะกับวู้ดดี้ล่ะครับอย่างที่คุยกันครั้งที่แล้วว่าอยากจะมาด้วยตัวเองเพื่อจะมาสัมผัส
อ่า <laughs> มีคนถามเยอะมากพี่ WoodyIได้เพชรไปหรือยังคะ
ประสบการณ์ ก็ <laughs> อ๋อเหรอครับ
<laughs> ใช่
อ๋อเหรอฮะเออ
ค่ะหน้าไมค์หลังไมค์มากันเยอะมากตกลงคุณ WoodyIได้ไปหรือยังคะเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเพชรที่เหมาะกับผมมันจะเป็นเพชรแบบไหน
ไปนั่งคุยกับเพชรมา
เออ
แล้วก็ถามว่าถ้าเป็นคุณ WoodyIต้องเม็ดไหน
ครับ
ถ้าดูจากพลังงานไปนั่งคุยกับเพชรมา
ไปนั่งคุยกับใครมานะครับ อ๋อเหรอ
ก่อนคุณ WoodyI จะมาเมื่อกี้
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
คุณ WoodyI ทำงานเจอคนเยอะใช้ energy เยอะแล้วเป็นคนแบบ energy เยอะอะ
อืม
ดังนั้นเล็กๆอะเอาคุณ WoodyI ไม่อยู่หรอก
ครับ
<laughs> เขามาช่วย support ไม่ได้
ครับ
ดังนั้นปริมาณที่จะต้องใช้ต้องเม็ดใหญ่นิดนึง
อืม
เราเจอคนเยอะมากดังนั้นเนี่ยในการใช้ชีวิตของเราค่ะจริงๆมันคือการปะทะกับพลังงานทุกวันไม่ว่าจะเป็นใคร
ครับ
เราออกไปใช้ชีวิตปะทะอ่ะส่งบวกออกไปบ้างส่งลบออกไปบ้างเราก็เจอลบเจอบวกของคนอื่นรับเข้าออกเนี้ยแต่ยิ่งเราเจอคนเยอะ interact อะไรเยอะเรียกว่าเราเป็นสื่อค่ะพอเราเป็นสื่อกลายเป็นว่าเราต้องรับพลังงานที่เข้ามาดูเราอะเยอะนะ
อืม อืมครับ
อันนั้นก็เป็นพลังงานเหมือนกันดังนั้น
ครับ
เมื่อทำงานในระดับ mass เบอร์เนี้ยเพชรก็เล็กไม่ได้พลังมันต้องเยอะไปด้วยกัน
อืม อืมนะครับและจะได้เห็นเมื่อไหร่ครับ
วันนี้แหละ
วันนี้ได้เห็นแน่นอน
อยากดูไหม
อยากดูมากครับ
ได้
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเป็น Guardian Diamond ที่ทำขึ้นตัวเรือนเอาไว้แล้วเยอะไปไหมเนี่ย
โอ้
<laughs> ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย
มีทั้งแบบต้องอธิบายแล้วครับ
จะมี อ่าโอเคค่ะเอ่อเวลาที่เข้ามาเนาะเราจะให้เลือก category กันเองค่ะว่าอยากได้เป็นแหวนต่างหูจี้หรือว่าสร้อยข้อมือเพราะว่าความสะดวกในการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะดังนั้นสมมุติถ้าเป็นหมอฟันเขาก็ไม่ค่อยใส่แหวนไงเขาก็ไปใส่ต่างหูเขาไปใส่จี้เงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตัวรูปแบบของเครื่องประดับไม่ได้มีผลอะไรกับพลังงานเพราะว่าพลังงานอยู่ที่ตัวเพชรอยู่แล้วดังนั้นรูปแบบของเครื่องประดับให้ใช้ได้ตามอัธยาศัย
อืม
บางคนถามว่าแหวนใส่นิ้วไหนดีคะนิ้วนี้เรื่องความรักอันนี้ไม่ซีเรียส
ครับ
นิ้วที่เราใส่และ happy ที่สุดชิ้นที่เราเลือกแล้วสบายใจที่สุดคือ
อืม
option ที่ดีที่สุดของเราในวันนั้น
ครับ
ค่ะ
ผมว่าของผมต้องเป็นแหวนแน่เลยอะเพราะว่า
ลองไหม
ตุ้มตุ้มหูก็เลิกเลิกแบบว่าใส่แล้ว
ลองไหม
ตุ้มหูก็เลิกใส่แล้วแล้วก็
อ่าค่ะ
ถ้าเป็นจี้ก็
อ่ะหยิบเลยค่ะ
ลองดูนะครับลอง
ได้เลยค่ะ อันเนี้ยพอดีอุ๊ย อุ๊ย
นี่พอดีนิ้วนาง นี่ ว่าถ้าเป็นผมมันใส่น่าจะเป็นน่าจะเป็นแหวนมากกว่า
วูดี้มันไม่ได้พอดีกันง่ายๆคืออันเนี้ยที่เรามีอะค่ะเรามีแค่นี้จริงๆนะ
มันไม่ได้พอดีกันง่ายๆเนาะ ครับ
คือเราไม่ได้มีเพชรโชว์เลยดังนั้นเวลาที่เรามีของคือช่วงที่เราทำขึ้นมาเพื่อถ่ายรูป
ครับ
เราต้องให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะเวลาคุยกันเนี่ยคือแค่เนี้ยที่มี
ครับ ครับ
แล้วหลังจากที่ถ่ายเสร็จเราถึงได้ สมมุติถ้ามีใครสักคนเดินเข้ามาเลือกแบบนี้
อืม
ไซส์เพชรพอดีขนาดนิ้วพอดีถึงจะได้นะ
ครับ อ๋อเหรอครับ
ถูกดังนั้นไม่ใช่ทุกคนที่เดินเข้ามาแล้วแบบจะได้ของไปน้อยคนมาก
อ๋อเหรอฮะ แต่จริงคุณสาได้เตรียมอันไหนไว้ครับ
ถ้าตอนคุณวูดดี้บอกว่าแหวนน่ะมันก็ไม่บังเอิญไง
ใช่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 
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วตอนที่ใส่วงนี้เข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีวงอื่น
อันนี้คือคำที่บอกบอกว่าเพชรเลือกเจ้าของเองเจ้าของจะรู้สึกได้แล้วมันจะมี feel ที่แบบ มัน connect กันด้วย in some way
ใช่ ไม่ได้รู้สึกว่าจะใส่โชว์แล้วก็จะจบ รู้สึกว่ามันมันต้องมาที่นิ้วนี้ด้วย และมันต้องเป็นอันนี้ด้วย สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเสริมเราก็คือการปกป้องพลังงานต่างๆที่จะเข้ามาปะทะเรา
ถูกต้องค่ะ
ในชีวิตเรา
คือฝนจะตกมายังไงมันก็ต้องตกเนาะอันนี้เหมือนกันพลังงานจะเข้ามายังไงมันก็ต้องเข้ามาดังนั้นอย่างเดียวที่เราทำคือเมื่อเรารู้ว่าฝนตกเราไม่วิ่งออกไปแบบ
ครับ ครับ
พรวดพราด
อืม
อันนี้เหมือนเราถือร่มออกไปเราใส่เสื้อฝนออกไปอย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปเจออะไร
ครับ ครับ
การปะทะของพลังงานก็จะเบาลงเพราะว่าสิ่งที่เข้ามามันถูกสกัดกั้นเอาไว้
ครับ นี่ถือว่าเป็นเพชรเม็ดแรกของผมเลย
จริงเหรอ
จริงๆครับ
เฮ้ยคุณนี่ไม่เคยซื้อเพชรเลยเหรออันนี้ไม่ไม่เคยรู้เลยเซอร์ไพรส์
ไม่เคยซื้อเพชรผมไม่เคยซื้อเพชรเลยครับไม่เคยไม่ได้สนใจเรื่องเพชรเลยครับดังนั้นนี่ก็คือจะเป็นเพชรเม็ดแรกของผมเป็นของ
ว้าว
BWitching
โอ้ขนลุก
จริงๆและจะได้ใส่ และจะได้ feedback เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตเป็นเพราะชีวิตตอนนี้มัน งานมันเยอะมากเจอคนเยอะมาก
<laughs>
พลังงานในตัวก็ผันแปรเยอะมากคือกิจกรรมโดยเฉพาะในปีสองพันยี่สิบสามเนี่ย มันเยอะมากเพราะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างจะพักพอสมควรหมายถึงว่ารับอะไรน้อยๆแต่ปีนี้ผมผมรู้สึกได้เลยด้วยพลังงานเนี่ยมันมันหลายสิ่งมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใครที่สนใจตอนนี้ยังติดต่อที่คอนแทคเดิมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งครับที่ไหนครับ
ค่ะไลน์ค่ะ at bewitching diamonds ค่ะ
นะครับอันนี้ง่ายสุดสะดวกสุดเลย
ใช่แต่ถ้าอยากดูรูปอยากอ่านก่อนว่าเคสคนอื่นเป็นยังไงนี่ให้ไปที่ Facebook นะคะ BWitching Diamonds เหมือนกัน
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ report กลับมานะครับ
ได้เลย
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ลุ้น